วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวชมโรงงานน้ำปลาร้าแม่ประกาศกันนะ
โดยเฉพาะต้องขอขอบคุณแม่ประนอม <laughs> ไม่ใช่อ๋อแม่ประกาศเหรออ๋อเอาที่มานี่ไม่ใช่แม่ประนอมเหรอ
ค่ะ ค่ะแม่ประกาศ
มาดูกันว่าเขาผลิตกันยังไง แล้วก็จะมีอะไรให้เราได้ทำกันบ้าง
นี่
เห็นบ่มันท่าจังสัน
ขอผมลองบ้างได้ไหม
สวัสดีค่ะ
แดด ส วัสดีค่ะใช่ไหม
แม่แล้วค่ะ
แม่นแล้วนะคะ
ป้ากบค่ะ
ประกบนะคะอันนี้โรงงานชื่อว่า
แม่ประกาศ
แม่ประกาศ
แม่นค่ะ
ประกาศเองเลยได้ไหมไม่ต้องไปกวนแม่เขา
ได้เลยค่ะประกาศ
<laughs> ขอบคุณ
สินค้าเวลาเราผลิตเสร็จแล้วเราก็สิเอาเข้าคลัง
อ๋อตรงนี้คือฮะ
เข้าคลัง
เข้า
เข้าโกดัง
อ๋อเข้าโกดังอ๋อ
แม่นแล้ว อันนี้คือมาตรฐานที่โรงงานได้รับค่ะ GMP HACCP OTOP Halal ISO 22000 Thailand Number หมายเลขส่งออกที่ถูกต้องตามกฎหมาย
โอ้ โอ้โห
แม่ประกาศนี่ เจ้าของโรงงานนี่
แม่ประกาศ
เราเป็นยา
เป็นยาเป็นย่า
เป็นย่า แล้วเป็นยาแล้วเป็นแม่ผัว ที่นี่ป้ากบก็เลยมาเป็นลูกสะใภ้เพิ่น
เป็นลูกสะใภ้ของเพื่อน
เป็นของแม่
อ๋อของแม่อ๋อใช่แม่ประกาศไหมครับเนี่ย
แม่แล้วนั่นล่ะแม่ยายประกาศ
อ๋อก็ให้แม่เขาประกาศเองได้ไหม
แม่
ลองให้แม่ประกาศโอ้แม่ประกาศสวัสดีครับ
แม่ประกาศตัวเป็นๆได้
ให้คนอื่นประกาศได้ไหม ใครประกาศก็ได้
จ้าได้
อันนี้เป็นโรงหมัก
แม่แล้วค่ะ แม่ประกาศนี่ทำปลาร้ามาแล้วตั้งแต่ปี 25ป้ากบก็เลยมาได้กับลูกชายแกป้ากบมาขายตอน
โอ้ มาได้ มารู้จักกับลูกชายแก
ฉันสวยฉันก็เลยได้ผัวเร็ว
โอ้ ไปต่อไม่ถูกเลยชัดเจนเหลือเกิน
มาขายซอยเล่าหน่อยตอนอายุ17พ.ศ.
ครับ
30กอกถุงละบาทตะกี้สมัยตะกี้อันบ้านเฮามันยังบ่มีปลาร้าขวด
เขายังไม่ทำปลาร้าขวด
แล้วได้คนแปลแล้วได้คนแปลแล้ว
ทำ จ้าใส่ถุงพลาสติกเขาพูดไทยไม่แข็งแรง
สมัยตะกี้มันบ่มีโลกโซเชียลแล้วค่ะ
สมัยนั้นมาบ่มีโซเชียลไม่สมัยนั้นยังไม่มีโซเชียล
ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมโอเคโอเค
มันมีโซเชียลเฮาก็เลยบ่รู้ว่าเฮาสิไปต้องไปซื้อปลาอยู่ไสและปลามันก็หายากนำค่ะตอนนั้นพ่อผัวนี่
โอ้ ป้าพ่อผัว
เพิ่นก็เลยแล่นไปหาซื้อปลา
แล่นวิ่งไปหาซื้อปลา
วิ่งไปหาซื้อปลามาให้พวกเราทำปลาร้า
ปลาจีน ปลาจีน
อ๋
ขาย
จ้า
อ
เพราะตอนนั้นปลาหายาก
ปลาภาคอีสานมันหายาก
ฤดูแห้งแบบนี้มันก็สิหา
ฤดูแห้งแล้ง
และ
แล้ง
แล้ง
แร่แห้ง
มันจะไม่มีปลา
แมนมันก็จะไม่มี
จ้า
มันจะไม่มีปลา
ปลาที่นี่พ่อเราก็เลย
แล้วทำ
ไปอัน
ไมเรียบร้อย
มาขนาดนี้แล้ว
งามอย่างไทย
พ่อเราก็เลยไปอันภาคอันไอ้สมุทรสาครสมุทร
เอาแล้วไง
ระยองไประยอง
โอ้โหตายตายอย่างนี้ตายผมตายเลยอย่างนี้ตายเลยโอ
ไประยองไปเห็น้โรงน้ำปลา
มันสะอาดจนนอนได้ค่ะ
อ๋อสะอาดจนนอนได้อ๋อนี่เห็นไหมเขาพิสูจน์แล้ว
แมนกว่าเขาสิได้5
จ้า
ล้านเด้อค่ะนี่
จ้า
มันจะฮากว่านี้นะถ้าแม่ประกาศลงนอนด้วยพูดเล่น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 ผมพูดเล่น
สะอาดสะอาด จ้า
ที่นี่พ่อเขาได้ปลาซิวซึ่งมันปลากระตักเนาะค่ะเขามาเปลี่ยนเป็นแทนปลาซิว
ครับ
มันเลยหอมกว่าพอมันหอมกว่าเขามาปรุงแล้วเอามันแซ่บแมนมันแซ่บมันหอมกว่า
มันแสบมันแสบหมายถึงมันแสบ มัน
มันอร่อย
อ๋อมันหอมมันแซ่บมันแซ่บอ๋อมันแซ่บ
มันแซ่บนี่มันอร่อยอีหลี
อ๋ออร่อยอีหลี
แม่นแม่นค่ะ
ครับ ครับ
ที่นี่พ่อเราไปอันโรงงานน้ำปลาแล้วก็เลยเห็นอันเขาเฮ็ดน้ำปลาใส่ขวดเฮาคือบ่เฮ็ดปลาร้าใส่ขวดลองเบิ่ง
อ๋อเมื่อก่อนคือไม่มีใส่ขวด
แม่น
เราก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่าอยากจะเอามาใส่ขวด
แรกเลย
โอ้โหคนแรกของประเทศไทย
แม่นค่ะ
ทำเป็นคนแรกเลย
จนกระทั่งป้ากบเข้าไปอบรม5 ล้าน5 ล้านบอกว่าบ่มีโรงงานปลาร้าเจ้าใดดอกที่ได้5 ล้านเฮาก็เลยบอก5 ล้านว่าไปเบิ่งโรงงานเฮาก่อนโรงงานเฮาสะอาดเด้เพิ่นก็เลยเข้ามาเบิ่งวิธีหมักวิธีเฮ็ดปลาเฮ็ดหยังจนเฮาได้เป็นเจ้าแรก
เจ้าแรกของประเทศไทย
แม่น
ผมว่าพี่ลุกไหมผมเริ่มเกรงใจพี่ละ
ค่ะ
เมื่อยประกาศเมื่อยแล้วตอนนี้
ไม่เมื่อย
อ๋อไม่เมื่อยนะ
หลังจากที่เฮาเจอกระแสตอนนั้นเนาะค่ะ
ครับ
มันกับพลิกวิกฤต
ให้กลายเป็น
โอกาสจากที่ไปแล่นหาขายเฮาก็เลยกลับมาเป็นป้ากบขายทุกอย่าง
ขายทุกอย่าง
นี่ค่ะครัวป้ากบ
ครัวป้ากบอ๋อ
ป้ากบมีลูกสาว4 คน
4 คน
แมน
ทำไมไม่ได้ลูกหลายแท้
ผิดกันน้ำผัวผิดกันย้ำใดผัวงอย้ำใดกะโอ้ย
อันนี้ออกได้ไหมวะ มันตั้งแต่ได้กันอายุ17แล้วนะ
แมนเอาฉันงามเนาะ
อ๋อฉันงาม
แมนฉันงาม
แล้วมาตรงนี้ทะเลาะกันเมื่อไหร่ก็สแมัแฮปปุ๊บเลย
แมนผัวก็งอเนาะ
แล้วทุกวันนี้ยังทะเลาะกันอยู่ไหม
บอเศร้าทะเลาะกันแล้ว
เหนื่อยทะเลาะกันแล้วมันเหนื่อยไง
แมนค่ะ
เอา
หมูปลาร้า
หมู
มันก็จะเป็นแพ็คมั่งสิข้อเฮ้า
อะไรอะอะไรข้างล่างอะไรอ๋อทอด
ทอดแล้วก็จะเป็นแท็กซี่
อ๋องั้นเอาใหม่ได้ไหมอันนี้คือที่ยังไม่ได้ทอด
พอเขาเห็น
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยเรียบร้อย
น้ำขนมจีนสำเร็จรูป
แล้วเส้นขนมจีนนี่ซื้อที่ไหน
ซื้อได้ร้านค้าทั่วไป แล้วที่นี่ป้ากบก็สิเฮ็ดขายเด้
อ๋อถ้าขายเหมือนกัน
แมน
งั้นไม่เอาแล้วนี่ผักซื้อที่ไหนครับ
ผักก็ไปขอน้ำเศร้าบ้านนี่แหละ
เราไปดูผักกันดีกว่า
ไป
เนาะ
รู้ว่าเฮ็ดจากหยังค่ะเฮ็ดจากปลาทูนาที่มันเมื่อยล้าเด้ค่ะเพราะว่าถ้ามันบ่เมื่อยล้าเฮาจับมันมาเฮ็ดปลาบ่ได้
เพราะมันไม่ล้า
แมนมันเร็ววิวเฮาเลยจับมันบ่ทันเฮาต้องจับหาปลาทูนาที่มันเมื่อยล้ามันสาเฮาจึงจับมันได้มันจะมาลงในกระป๋องเด้ค่ะอีหลีเฮาต้อง
ผมว่าผมลาตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่า
ตอนที่มันมามันยังบ่เมื่อย
ตอนมันมา
มันสิบ่ายมาจากทะเล
อ๋อรอมันว่ายมาด้วย
แม่มันว่ายมากกว่านี้มาจากทะเลมาหอดขอนแก่นมันเมื่อยล้าเด้ตลาด
อ๋อ อ๋อก็คือตอนแรกมันก็แข็งแรงอยู่
แม่น
มันก็ค่อยๆว่ายมา
แม่น
มาถึงโรงงานปุ๊บมันก็เริ่มล้า
แม่น
เริ่มล้าปุ๊บจับส่งใส่โอ่ง
แม่นแล้วกับหมักคุเลคุเลคุเลหมักเสร็จเท่ากับเอามาปรุง
รอ
แมนมันก็เลยมาเป็นน้ำยาป้ากบ
ครับ
ป้ากบเองด้วยค่ะ
ก็
น้ำยาตัวนี้แหละ
เขาจะไม่กินก็ต้องปลามันเมื่อยมาล้านี่แหละ
กินได้เลยค่ะ
เดี๋ยว อันนี้โรงงานพี่แบรนด์พี่
แบรนด์ป้ากบเองเลย
แล้วพี่เอามาผมก็นึกว่าพี่จะให้ผมกินทำเองขายเอง
ซิมเอง
ซิมเอง
มันเปียงยังวะ
อร่อยเนาะ
มันเปียง
ตอนนี้เราก็ทิ้งให้พี่กบกินไปแล้วกัน นะโอ้โหกินยั่วเหลือเกิน
นี่ตำบักหุ่ง
ยังไม่อิ่มเหรอ
ยัง
อันนี้นี่ตำให้ดู
มาตำให้ดูนะครับ เอาอร่อยอร่อย
ใส่พริก
ใส่พริกแห้งก็ได้
อ๋อ
อันนี้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่มาตำแต่ว่าถามว่าอันนี้อะไร
ใส่ไปมั่วๆครับ
อ๋อเหรอ
มะนาวเราก็ใส่ไปเป็นลูกเลยครับ
ฮะเดี๋ยว มะนาว
มะนาวครับ
ปูหน้าดองของ
ปูหน้าดอง
แม่แล้วค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ขายเหมือนกัน
แม่ขายสุยางค่ะ
ส้มตำจะอร่อยไม่อร่อยขึ้นอยู่กับปลาร้าครับ
อยู่ที่อันนี้
ใช่ครับนี่นะครับมันต้องมีวิธีโยนอย่างเงี้ยเหมือนกุ๊กหกหมดเลยฮะ
ลีลา
อย่างเงี้ยครับ
ส้มตำลีลา
แล้วเราก็ตั้งใจดูซะด้วยผมจะได้ชิมแล้วนะ
ครับ
หอมหอมหอม
ขอบคุณครับ
เสร็จแล้ว
เอาลืมตัก
อ๋อตักให้กลับไปกินโอเคมา
สองข้าวด้วยข้าวด้วยข้าว โอเคไปนะครับสวัสดีครับนะไป
หมู
เอาหมูก่อน
เอาคืน
ค่ะ
อ๋อ
ไปกินที่โต๊ะ
อ๋อแม่ประกาศจะไปกินที่โต๊ะ
จ้า ขนมจีนมาด้วย
อ๋อแม่ประกาศจะกินขนมจีนด้วย
จ้า จะได้อร่อย
อ๋อ หมูก็ไม่ได้
จ้า
ต้องถือจานไปให้แม่ประกาศด้วย
จ้า
อ๋อขอบคุณที่ทำให้ดู
ค่ะทำให้ดูค่ะ
ใช่อ๋อ
ถ้าอยากกินก็ต้องซื้อค่ะ
อ๋อ
ของซื้อของขายค่ะ
ลาแล้วครับ ลา
ห้องแต่งตัวสำหรับคนผลิตอาหาร ประกบจิมมาส่งคุณแบงค์อยู่นี่ต่อไปก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่เขาที่ผลิตอาหาร
อ๋อ
รับช่วงต่อนะคะ
ไม่มีใครเลยนะ อันนี้คือต้องสะอาดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หมายถึงเสื้อผ้าสะอาดแล้วเนาะแต่จิตใจเราก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
โอเค
ตรงนี้จะเป็น หลังจากที่ผ่าน process การต้มเสร็จแล้วค่ะ ก็จะไดมาเครื่องนี้
ไดมาเครื่องนี้
ใช่
ไดมีเป็นภาษาอังกฤษ ไดซิมาฟี่แล้วก็มาถึงห้องนี้
ตรงนี้จะเป็นหม้อพาสเจอไรส์ค่ะ พอน้ำปลาร้าจากที่เราต้มแล้ว ก็จะมาอยู่ในหม้อนี้ค่ะ
ก็คือต้มจากตรงอีกที่หนึ่งแล้วมันก็ค่อยไหลตามท่อนี้มาแล้วมันก็ไหลลงมาในหม้อนี้
ใช่ค่ะ หลังจากที่เราพาสเจอไรส์แล้ว
ครับ
ก็จะไป มันก็จะส่งเข้าไปในท่อตรง เครื่องจักรค่ะ
ก็เป็นขาออกแล้วก็ไปทางนี้ต่อ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือ
เป็นรางที่เราจะใส่ขวดค่ะ
อ๋อ
น้ำปลาร้าจากหม้อที่เราเห็นเมื่อกี้ก็จะมาอยู่ในเครื่องนี้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวขวดตรงนี้ที่เราเตรียมไว้มันก็จะไหลเข้าไป
ใช่ค่ะขวดมันก็จะกรอกแล้วก็ปิดฝา
อ๋อแค่นี้เลยก็คือเสร็จเลยออกมาเป็นขวดเลย
ใช่ค่ะ เราก็จะเหลือแค่ส่วนตัวแคปซีลด้านบน
อันนี้คือเราจะใส่
แคปซีลใส่ตรงที่หัวค่ะ แล้วก็เครื่องตัวนั้นนะคะมันจะทำความร้อนให้
มันจะฮึบเข้าไป
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเป็นภาษาทางวิทยาศาสตร์ทางโรงงานเขาจะใช้กัน
ภาษาอีสานเนี่ย
อ๋อภาษาอีสานเลยนะ
ลองใส่ไหมคะ
มาขนาดนี้แล้ว ต้องใส่ก่อนมันถึงเครื่องนู้นใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่ลองใส่ก่อนเลย
น้องน้องน้องพี่ว่าพี่ไม่ทันนะน้อง น้องครับมันจะถึงน้องมันจะถึงแล้ว
เนี่ยค่ะ
น้องทันไหมทันไหมทันไหม โอ้ต้องต้นทางแล้วแหละมาขอต้นทางเลย ขวดนี้ถ้าไม่เสร็จไม่รู้จะว่ายังไงแล้วก็แต่น้องเขาไม่ได้กางไว้ก่อนนะเขามาปุ๊บแล้วเขาก็ปุ๊บบิดอย่างนี้ปุ๊บแล้วเขาก็
แล้วก็เอาลง
เอา
แล้วก็ตบๆนิดนึง ใช่ค่ะ
เอาแค่นี้อ๋อนี่จากอันนี้ที่มันพองๆอยู่ที่มันยังไม่ร้อนนะ ปุ๊บแล้วเดี๋ยวพอมันเข้าไปปุ๊บ
ความร้อนปุ๊บฟิล์มก็จะหด
อ๋อมันก็จะทำให้ฝามันแข็งแรงไม่ถูกแกะมา
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเป็นอย่างนี้เลย ถ้าเราลองเอานิ้วชี้ค่อยๆผ่านได้ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เลยนะ
เดี๋ยวเราจะเอาเข้าเครื่องแล้วจะออกทางนี้ค่ะ
เขาจะออกมาเป็นแบบแพ็คเลยไหนลองดู อ้าวออกมาแล้ว เราก็เอา1ขวดเข้าไป
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ถ้าแบบแพ็คนี้อยากได้5ขวดได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะอ๋อเอาได้ไหมเนี่ยอย่างนี้เรียกได้ไหม
ได้ค่ะแต่พอออกมาปุ๊บเราก็จะช่วยตบข้างๆให้เขาเข้าไป
อ๋อต้องช่วยตบก่อน
ใช่
แล้วขวดก็ไม่ตรงกันด้วย <laughs> เบี้ยวนิดหน่อย
อันนี้ถือว่าสวยมาก
อ๋อนี่สวยแล้ว
การทำครั้งแรกค่ะ
ขอบคุณมากครับ นี่ต้องขอขอบคุณน้องเบนซ์ที่พาตั้งแต่ต้นทางตั้งแต่แต่งตัว
ขอบคุณพี่ๆเหมือนกัน
ครับ
ที่มาถ่ายโรงงาน
อันนี้คืออะไรอันนี้ได้แล้วใช่ไหม
แมนค่ะ
ได้จริงๆแล้วนะ
แมนค่ะ
ตั้งแต่มายังไม่ได้กินเลยนะเพราะงั้นวันนี้เราจะมอบกันแบบนี้ ขอบคุณสำหรับอันนี้อะไรครับอันนี้อะไรครับ
อันนี้คอลลาเจนโมมิค่ะ
โมมิคอลลาเจนอ๋อที่กินเมื่อกี้อร่อยมากนะ
แมนค่ะ
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
เอาไว้หมักปลาร้า
ใช่ครับเวลาเราหมักปลาร้าเราก็ไม่ใช่เซรั่มมะพร้าว ทาแล้วผิวมันจะแบบว่ามันจะแตกตัวเป็นน้ำดูนะนี่
เดี๋ยว ไม่แบบถามอะไรก่อนเลยเหรอ
สินค้าเราดีไงเราก็เลยอยากจะแบบ
มันดีมาถึงนี่เลยนะ
มันหอมเห็นบอลเนื้อครีมมันก็จะเป็นซีคุเลคุเลคุเล
โอ้
นั่นเห็นบอล มันท่าจังสัน จังสัน สงกรานต์
ขอผมลองบ้างได้ไหม เอาไปไหนกันแล้ว มาเช็ดพื้นด้วย
โอ้ยพี่กบก็ไปแกล้งเขาเกินไปเนี่ยพี่กบเนี่ย
เช็ดหน้าเช็ด
พี่กบเอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเก็บ
ฉันเป็นแขกนะ
ดูซ้ำสิ
อ๋อ เก็บเหรอ เก็บเก็บ
แมนอยู่
อ๋อเหรอ
ของมันแพง
เก็บ
ให้ทายซื้อยืมให้ทาย
อ๋อนี่เดี๋ยวผมเอาไปเก็บตรงหลังนู้นใช่ไหม
แม่นค่ะเก็บไว้ของเราเลย
ถ่ายเสร็จแล้วถ่ายเสร็จแล้วเก็บเนาะเก็บเลยเก็บเลยสิคะเก็บเลยเก็บเลย
อ๋อ
ดีใจนึกว่าจะได้
งั้นผมขอมอบให้แม่ประกาศเลยแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
อันนี้อร่อยนะผมชอบมากเลยเนี่ยอันนี้อร่อย ผมเลยซื้อมาฝากแม่ประกาศเคยได้ยินชื่อนี้ไหมแม่ประกาศ
ได้ยินค่ะ
อร่อยนะอันนี้อร่อยนะ
อร่อยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็คือวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแม่ประกาศแล้วก็พี่กบตอนนี้เรากำลังอยู่ในโหมดซาบซึ้งนะฮะจริงจังอันนี้เราจะได้รับจากมือแม่ประกาศโดยเฉพาะต้องขอขอบคุณแม่ประนอม ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อแม่ประกาศเหรออ๋อเอาที่มานี่ไม่ใช่แม่ประนอมเหรอ
ค่ะแม่ประกาศค่ะ
เอาเหรอมาผิดเหรอ
ปะเหมือนกันนะคะ
นะขอบคุณมากครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่ไม่รู้ติดตามอย่าลืมกดติดตามนะครับเรามีคลิปใหม่ขึ้นวันพฤหัสใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ แม่ประนอม